มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สธ.ชี้โควิดยังขาขึ้น ขอหลังสงกรานต์ทำงานที่บ้าน 2 สัปดาห์ งดเดินทางและจัดปาร์ตี้ค่ะ วันที่ 14 เมษายน 64 นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค แถลงสถานการณ์ของโควิด-19 นะคะ ว่าการระบาดทั่วโลกอยู่ในช่วงขาขึ้น อินเดียติดเชื้อรายใหม่สูงสุด ส่วนไทยวันนี้ยังติดรายใหม่เกินพันวันแรกค่ะ วันนี้นะคะติดเชื้อทั้งหมด 1,335 ราย ไม่มีเสียชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นไปตามข้อสังเกตที่ตั้งเอาไว้ เนื่องจากส่วนใหญ่เชื้อเป็นสายพันธุ์อังกฤษ ระบาดค่อนข้างที่จะรวดเร็วค่ะ ความรุนแรงไม่มากกว่าปกติ ส่วนใหญ่อาการน้อย ไม่มีอาการเกือบ 90% ที่เหลืออาการมาก แต่ว่าจำเป็นต้องรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งขณะนี้กำลังรักษา 7,491 รายนะคะ การติดเชื้อนะคะกำลังพุ่งขึ้นค่ะ ซึ่งหากดูแผนที่การติดเชื้อรายวันนะคะ พบว่ามีการติดเชื้อเพิ่มเป็น 54 จังหวัด พื้นที่สีแดงมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิน 100 มี 3 จังหวัดก็คือกทม.ติดเชื้อสูงสุดวันนี้ 351 ราย เชียงใหม่ 319 ราย แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะ 161 รายค่ะ นอกจากนี้ยังมีการติดเชื้อจำนวนมากยังอยู่ในปริมณฑล ชลบุรี และก็ระยองด้วย อย่างไรก็ตาม จังหวัดส่วนใหญ่ยังเป็นสีเขียวนะคะ คือมีผู้ติดรายวัน 1-10 ราย แต่ว่าแนวโน้มสถานการณ์การระบาดค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แต่ละจังหวัดต้องควบคุมโรคให้ดีนะคะ นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าการแบ่งพื้นที่ตามระดับสีและก็ความรุนแรงพบว่าจังหวัดเป็นสีแดงเข้มก็คือมีการติดเชื้อภายในพื้นที่และก็รุนแรงสะสมมากกว่า 100 ราย มี 9 จังหวัดได้แก่ กทม. 1,689 รายนะคะ เชียงใหม่ 880 ราย ชลบุรี 594 ราย สมุทรปราการนะคะ 416 ราย นราธิวาส 304 ราย ประจวบคีรีขันธ์นะคะ 265 ราย สมุทรสาคร 166 ราย ปทุมธานี 124 ราย แล้วก็สระแก้ว 105 รายค่ะ จังหวัดเหล่านี้ต้องมีมาตรการควบคุมการเคลื่อนที่ของคนทั้งคนเข้าออก ควบคุมจุดเสี่ยงต่างๆ ทั้งสถานบันเทิง การจัดงานปาร์ตี้ส่วนบุคคลอย่างเข้มงวด เพราะว่าเป็นจุดที่เราทราบอยู่แล้วว่าเป็นการแพร่ระบาดของโรคได้อย่างกว้างขวาง เป็นทั้งจุดเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็บุคคลเสี่ยง ส่วนจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อและยังไม่มีการแพร่ระบาดในชุมชน ต้องรีบตัดวงจร ติดตามผู้สัมผัส คัดกรองแล้วก็ลดการเคลื่อนย้ายของชุมชน การระบาดส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ส่วนใหญ่เกิดจากนักเที่ยวสถานบันเทิง แล้วกลับไปที่บ้าน ติดคนในครอบครัวกระจายเพื่อนฝูง ที่ทำงานและชุมชน ถ้าตัดวงจรการเคลื่อนที่ของคน ตัดจุดเสี่ยง ลดพฤติกรรมเสี่ยง จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ จังหวัดที่ติดเชื้อไม่ค่อยเยอะ ถ้ามีมาตรการควบคุมสถานการณ์ในจังหวัดได้ สิ่งสำคัญก็คือการดำเนินงานของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดในการควบคุมของโรค จังหวัดสีเขียว ที่มีผู้ป่วยไม่มากนัก จะประมาทไม่ได้นะคะ ถ้าปล่อยให้ควบคุมโรคล่าช้าจนเกินไป อาจเพิ่มการระบาด แล้วก็ปรับสี นายแพทย์โอภาสกล่าวค่ะ นายแพทย์โอภาสนะคะ กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับช่วงนี้นักเรียนนักศึกษาหลายแห่งปิดเทอม มีกิจกรรมออกค่าย ทำกิจกรรมทัศนศึกษา ทำให้เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อนะคะ ซึ่งมีตัวอย่างของมหาวิทยาลัย ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคกลางที่ไปออกค่ายที่จังหวัดตาก และแม่ฮ่องสอน ปรากฏว่ามีนักศึกษา1คนติดเชื้อนะคะ จึงเกิดผู้สัมผัสตามมาอีก 40 คน ดังนั้นการออกกิจกรรมรวมกลุ่มกันระยะนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ ทำให้เกิดโรคแพร่กระจายได้ต้องระวังหรือว่างดกิจกรรมไม่จำเป็นค่ะ ส่วนการคาดการณ์อีก1เดือนข้างหน้าหลังสงกรานต์หากว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ ตัวเลขคาดการณ์สูงสุดก็คือติดเชื้อ 20,000 คนขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้มีมาตรการปิดสถานบันเทิงทุกจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดเสี่ยงจึงไม่น่าถึง เฉลี่ย 2,996 คนต่อวัน ถ้าดูตัวเลขขณะนี้ใกล้เคียงนะคะ ดังนั้นมาตรการแค่นี้จึงไม่พอต้องเพิ่มมาตรการขึ้น หากว่าทุกคนร่วมกันลดพฤติกรรมเสี่ยง เช่น งดจัดงานปาร์ตี้เพื่อนฝูง ลดดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ลดติดเชื้อลงได้ เหลือเพียง 934 คนต่อวันก็ยังไม่พอ ต้องเพิ่มมาตรการขึ้นไปอีก เพราะว่าการติดหลายร้อยคนต่อวัน ทำให้การแพร่ระบาดวงกว้าง เกินควบคุมได้ อาจต้องลดกิจกรรมรวมตัวเช่น กิจกรรมสาธารณะ กิจกรรมในครอบครัวกิจกรรมปาร์ตี้ ส่วนบุคคล และลดลงเหลือ 593 รายต่อวัน และต้องเพิ่มมาตรการทำงานที่บ้าน ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะ สั่งการแล้วจะลดตัวเลขเหลือ 391 คนต่อวันค่ะ ภาพรวมของสถานการณ์โควิด-19 นะคะ มีผู้ติดเชื้อต่อเนื่องและก็การระบาดเมษายนกระจายค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เชื่อมโยงกับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เป็นวัยทำงานนักศึกษากลับภูมิลำเนา เริ่มมีสัญญาณการติดเชื้อในครอบครัวมากขึ้น คนที่ไปสถานบันเทิงนักศึกษาออกค่าย หากไปพบญาติพี่น้องในอีกจังหวัดต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพราะว่าส่วนใหญ่พบติดเชื้อในผู้สูงอายุ ซึ่งไม่ได้ออกไปที่ไหนนะคะ แต่ว่าติดเชื้อจากคนในบ้านทำให้เสี่ยงป่วยรุนแรง แล้วก็เสียชีวิตจากโควิดได้ค่ะ นายแพทย์โอภาสนะคะ กล่าวว่าหลังสงกรานต์นะคะปลัดสธ.เน้นย้ำการตรวจคัดกรอง ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้ครบถ้วน ผู้ติดเชื้อและก็ผู้รับการรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้น ทั้งรัฐและก็เอกชน โรงพยาบาลสนาม เหตุผลการที่โรคนี้เป็นโรคติดต่ออันตราย แม้ว่าอาการไม่มากเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าหลายส่วนอาการเปลี่ยนแปลงเร็ว ปอดบวมแทรกซ้อนเสียชีวิตได้ ต้องรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ถ้าไม่อยู่โรงพยาบาลนะคะ มีโอกาสสัมผัสแล้วก็แพร่เชื้อให้กับคนในครอบครัวชุมชน ทั้งนี้ขอประชาชนร่วมกันป้องกันตนเอง เดินทางเท่าที่จำเป็น การเข้าสู่ที่ชุมชนที่สาธารณะ ใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ วัดอุณหภูมิ สแกนไทยชนะ หลังสงกรานต์ทำงานที่บ้านในจังหวัดนั้นๆ 2 สัปดาห์นะคะ โดยเฉพาะคนมาจากต่างจังหวัดที่เสี่ยง จะคุมสถานการณ์ไว้ได้ค่ะ และจะประเมินสถานการณ์แล้วก็ปรับมาตรการให้เหมาะสมต่อไป หากกลับมาบ้านหรือว่าที่ทำงาน หากกลับโดยรถส่วนตัวได้จะดีที่สุดนะคะ หากว่ากลับรถสาธารณะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา งดหรือว่าเว้นรับประทานอาหารบนรถสาธารณะนะคะ ถ้าทำงานที่บ้านในจังหวัดนั้นๆ จะเป็นการดีมากค่ะ ไม่ต้องเดินทาง เพราะว่าการเดินทางข้ามจังหวัดจะนำเชื้อจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ หากว่าเดินทางกลับมาแล้วนะคะ ขอให้ทำงานที่บ้านค่ะ กักตัวเองที่บ้าน 14 วัน หากว่ามีอาการผิดปกติให้แจ้งบุคลากรสาธารณสุขหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือ 1422 หากออกไปที่สาธารณะจำเป็นจริงๆ ใส่หน้ากากอนามัย ช่วงหลังสงกรานต์เป็นช่วงสำคัญ ต้องคุมสถานการณ์ให้ได้โดยเร็วนะคะ มิเช่นนั้นตัวเลข 1-2 หมื่น อาจจะเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ ส่วนที่ทำงานนะคะ ใส่หน้ากากให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ งดรับประทานอาหารร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นฆ่าเชื้อในอากาศ เพราะว่าเชื้อส่วนใหญ่ ไม่ได้ลอยในอากาศนะคะ แต่ว่าต้องเน้นเช็ดทำความสะอาดพื้นผิว การพ่นฆ่าเชื้อในอากาศเกินความจำเป็น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ